สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ ทางนี้แดดออกอุ่นๆ มีแฮงกันนะคะ คือเพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ผู้เริ่มมีเวลาก็มาค่ะ กาแฟมื้อใหม่ตอนเช้าทางยุโรปค่ะ กาแฟหอมๆ มาเด้อ มาเด้อ เบิ่งแดดก็ออกซะอุ่นๆ นะคะ หลังกระจกนี่ สดชื่น เบิ่งพี่นกบิน โอ้ย สะออน ลมก็พัดเบาๆ ว่างั้นเถอะ คนพากินกาแฟก็มีความสุขค่ะ เพราะมันอากาศดี เมื่อวานนี้เอื้อย ตุ๊กตาเอ็ดสวนทางหลังบ้านค่ะ อากาศดี นั่งตากแดดนำเมื่อวานค่ะ นั่งตากแดดก็ใส่เสื้อหนาๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะมันถึงเป็นอากาศดี แต่ว่ามันก็เป็นอากาศเย็นอยู่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้ประมาณเท่าไหร่ 14 15 องศาเมื่อวาน ช่วงเวลาแดดออก แต่ว่าถ้าลมมาก็เย็นเนาะค่ะเนาะ ก็เอ็ดนั้นเอ็ดนี่พอดีสะดวกค่ะ แล้วแดดออกมันสบาย ก็เลยทำสวนเมื่อวานนี้ ทำสวนหลังบ้าน ก็บ่แล้วดอกค่ะ สวนก็เอ็ดนิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ค่อยๆ เอ็ดไป ได้อันขยะสีเขียวมันสองกระคุ ก็เลยเอาไปถิ่ม มื้อนี้ก็ว่าน่ะเอ็ดต่อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าเอื้อยก็ว่าน่ะไปพรวนดินเยอะบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันสังเกตว่าเมื่อวานนี้ไปพรวนดินแล้วก็ค่อยเอ็ดดอกค่ะ อันแมงอันนี่นะคะ อันเม็ด บ่แม่นแมง เม็ดอันเมล็ดที่เอื้อยหว่านลงตั้งแต่เอื้อยเพิ่นลืมเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่เอื้อยไปเมืองไทย เอื้อยละหว่าน จักเอื้อยหว่านแต่ละลงบ่ได้ มื้อนี้มันละขึ้นค่ะ <laughs> มันละขึ้น มันละเป็นกำลังแตกตาได้ออกอัน ออกด้ามข้อมือเนี่ยค่ะ ถ้าเอื้อยขวดเข้าไปหลุมลึกๆ มัน อันที่ก็เฮาพรวนดินมันไปอัน มันไปตัดอันนั้นมันเนาะค่ะ มันไปอันทำลายเพิ่นว่างั้น ก็เลยอันค่อยๆ เอ็ดไปเมื่อวาน แต่ว่าบ่รู้ว่าเอาเม็ดตะละลงได้ ก็เม็ดดอกไม้นี่แหละค่ะ ส่วนมากมันมีแต่ต้นดอกไม้ ซื้อแด่หมู่เฮอมาแด่เนาะค่ะเนาะ เฮอมาแด่วันเอาไปเก็บไว้นำเนือเฮือน พันบ่ได้ใช้ เพิ่นลืมไปซี้ค่ะ แล้วเทื่อ 2 เม็ดข้าวโพดตั้งแต่สมัยแม่เอื้อยตุ๊กตาอยู่ เอามาเฮอยังอยู่เด้อค่ะ ข้าวโพดแลนะคะ เพิ่นเห็นเอื้อยชอบกิน เพิ่นเลยซื้อมา อันเอื้อยเมือเพิ่นเลยเอามาเฮอ บางพันผู้เฒ่าจากไปเป็นเท่าเหลือปีเนาะ 10 กว่าปีเนาะ ยังไปเปิดเบิ่งก็ยังเห็นอยู่ เก็บคักเก็บแน่เด้อค่ะ ก็เลยอันเมื่อวานนี้ก็เลยค่อยเอ็ดไป ก็เลยบ่ได้พรวน บ่ได้ใช้อันนั้นเยอะนะคะ แต่ว่าก็ได้ผลงานดีอยู่ค่ะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็ไหนบ่เอ็ดทางหลังบ้านเอื้อย ก็น่ะไปเอ็ดทางหน้าบ้านเอื้อย คำสั่งก็ตัดแต่งต้นไม้ค่ะ ก็บ่เยอะหรอกค่ะ นิดๆหน่อยๆ หางานให้ตัวผู้เจ้าทำ เลยก็อ่านหนังสือพิมพ์มัน กินอาหารเช้า จนว่าเพิ่นน่ะออกไปหาหมู่เพิ่น เฮ็ดบ้านซอยกัน เมื่อวานนี้ก็กลับมาดึกเด้อค่ะ เมื่อวาน หมู่เพิ่นมาหาเมื่อวานก็เลยมานั่งดื่มกับเอื้อยหน่อยหนึ่ง แล้วพอดีแฟนเอื้อยมา ก็ได้คุยกันอยู่บักหึง มันเป็นวิถีอันชีวิตเนาะค่ะเนาะ แต่ละปี แต่ละเดือน แต่ละช่วงเวลาก็คือเก่าว่างั้นเถอะปะ เดิมๆ หมู่กับหมู่เก่าเนาะค่ะเนาะ หมู่เก่าเพื่อนเก่าเดิมๆ เพื่อนใหม่เราก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นตามวัยแล้วค่ะ เอื้อยว่า ถ้าสังเกตเบิ่งเด้อค่ะนะ ก็เอื้อยก็บ่รู้ว่าคนอื่นอาจสิบ่คือเอื้อยตุ๊กตาก็ได้ แต่หมู่ใหม่นี่บ่ค่อยมีนะคะ ส่วนมากสิเป็นหมู่เก่าๆ รุ่นเก่าๆ เนาะค่ะเนาะ ที่รู้จักกันมาหึงๆ ซี้ค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะ ถ้าบ่อยู่ก็ผ่านไปซี้ค่ะ มื้อนี้ก็มีงานทำอยู่ค่ะ ถ้าแฟนเอื้อยออกไป เอื้อยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ เอื้อยก็สะออนทางหน้าเฮือนเอื้อยนี่ ดอกไม้สีชมพูนะคะ เวลามันบานมันสิบานเต็มต้น แต่ว่าเวลาพันแก่แล้วมันสิเป็นเบอร์นะคะ เป็นเบอร์สีเขียว แล้วก็ดอกไม้ก็หายไป ก็มาเป็นเบอร์ ก็งามตาไปอีกแบบ เต็มหนึ่งค่ะ นำข้างเฮือนนี่ เดี๋ยวไปทางนี้ก็สีชมพูอ่อนๆ งามตาขนาดนี้ค่ะ ก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บานช่วงนี้ว่างั้นเถอะปะ ดอกอย่างอื่นก็เพียพันน่ะขึ้นมาบานอีกก็มันเป็นช่วงระยะเวลาของแต่ละอันชนิดเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดอกไม้เยอะค่ะ ก็สดชื่นสำหรับคนชอบดอกไม้แบบเอื้อยนะคะเด้อ เฮ็ดกระจุกกระจิกเนาะค่ะเนาะ ถ่ายคลิปลงแด่ บ่ถ่ายลงแด่ กินกาแฟแล้วเทื่อก็ลืมถ่ายก็พุค่ะ เพียนน่ะได้กินอีกก็เป็นหลายชั่วโมง <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปตามสภาพเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กาแฟก็หมดแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆมีแต่ความโชคดีมื้อใหม่วันใหม่ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ